ชั่วโมงที่แล้วที่เราเนาะได้ไป ออกแบบการทำ สื่อประชาสัมพันธ์ เรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนาะ กลุ่มนักเรียนนั้นมีปัญหาอะไรบ้างเนาะ และสิ่งที่นักเรียนทำไปแล้วนะ มีอะไรติดขัดบ้างนะครับเนาะขั้นตอนในการนำเสนอของแต่ละกลุ่มนั้นนำเสนออย่างไรเนาะเนาะครูจะให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอนะครับเป็นจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้ก็คือนักเรียนสามารถอธิบายบอกนะครับวิธีการนำเสนอผลงานของนักเรียนได้ นะครับนักเรียนที่จะได้ออกมารายงานมานำเสนอก่อนว่า นักเรียนได้ไปทำยังไงไปจับบอร์ดยังไงไป ทำอีบุ๊กยังไงขั้นตอนในการทำงานกลุ่มของนักเรียนทำงานอย่างไรเนาะเดี๋ยวครูจะให้ ตัวแทนใครเป็นตัวแทนมาหนึ่งคนครับ กลุ่มท้องในวัยเรียนครับกลุ่มไหนกลุ่มท้องในวัยเรียนอ่ากลุ่มท้องในวัยเรียนขอเชิญกลุ่มท้องในวัยเรียนออกมานำเสนอเนาะ
การตั้งครรภ์ในวัยเรียนมีสามหัวข้อดังนี้ค่ะ
ปัญหาในการทำงานกลุ่มเนาะของนักเรียนมีปัญหาอะไรบ้าง เนาะแล้วก็เวลาไม่เพียงพอใช่ไหมครับเพราะว่า ครูบังคับเวลาเนาะ ไม่เกิน สามอาทิตย์นะครับแล้วก็เด็กต้องไปรวบรวมข้อมูลเนาะ ออกไปแล้วนะครับครูขอสุ่มเอาขอกลุ่มกลุ่ม โรคเอดออกมานำเสนอเนาะกลุ่มโรคเอดครับ
ของพวกเรานะคะได้นำเสนอในรูปแบบเสียงปราศรัยค่ะโดยจะมีการนำในสัปดาห์ที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะ ก็จะมี สมาชิกในกลุ่มค่ะออกไปพูดนะคะว่าระยะการติดเชื้อของโรคเอดส์ค่ะว่ามีกี่ระยะค่ะ ครูทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกคนมีอะไรจะสอบถามอีกไหมคะ
จริงๆไม่คนที่เป็น เอช ไอ วี อะคือใคร แล้วเข้าถึงอันนี้หรือเปล่ามันอาจจะต้องดูว่าจริงๆมันเป็นปัญหาหรือเปล่า หรือว่าในชุมชนเราอ่ะมันไม่เป็นไม่มีใครเป็น เอช ไอ วี เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือ
สิ่งที่ดีที่สุดในกลุ่ม คิดว่ากระบวนการทำงานกลุ่มของนักเรียนสิ่งที่ดีที่สุด
คือเพื่อนๆช่วยกันทำงานอย่างตั้งใจ
และดิฉันเด็กหญิงพนินันท์ คำท้าค่ะ จากการสุ่มวงล้อกลุ่มของพวกเราได้ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ
จุดประสงค์เพื่อให้รู้ว่าลักษณะ
สาเหตุที่นำเสนอเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรืออีบุ๊กนะคะ เพราะว่าเด็กในยุคสมัยนี้มีโทรศัพท์มือถือกันแทบจะ
นะครับแต่ละกลุ่มก็จะมีจุดเด่นของงานของแต่ละกลุ่มนะครับเช่นกลุ่มนี้ก็จะเป็นอีบุ๊กเนาะหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเข้าถึงทุกคนได้ง่าย อนุญาตให้นักเรียน ลงมาทำข้างล่างได้ถ้าบนโต๊ะมันทำไม่ได้นะลูกเนาะ เราจะมาให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอ ว่างานที่นักเรียนได้สังเคราะห์มาแล้วเนาะ ผมมีเวลาจับให้นะสามนาที
สาเหตุที่ทำให้เกิดคุณแม่วัยใสอ่ะหนึ่ง mind map มีประมาณห้าข้อ ข้างหลังมีสี่ mind map นะน้องนะมีทั้งหมดยี่สิบข้อครูถามแค่คนละข้อเดียวเอง ดังนั้นอันเนี้ยรับผิดชอบต่อตัวเอง โดยการไปหาแหล่ง
นำสิ่งที่จดนั้นไปเขียนลงในเรียนล็อกของนักเรียนนะครับเขียนลงว่าวันนี้ได้อะไรบ้างเนาะเพราะฉะนั้น ชั่วโมงนี้ก็นั่นหมายชั่วโมงหน้านำงานที่
มานำเสนอ ว่ากี่คนที่เป็นร้อยละเท่าไหร่ปานกลางกี่คนที่เป็นร้อยละเท่าไหร่น้อยกี่คนที่เป็นร้อยละเท่าไหร่หนูก็มานำเสนอเป็นแผนภูมิให้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ สามารถเขียนสื่อสารเขียนถ่ายทอดสามารถบอกต่อเรื่องราวที่พวกหนูนำเสนอได้ผ่านการนำเสนอและข้อมูลต่างๆ ได้ทำอะไรอีกแล้วอยากจะทำอะไรที่มันดีกว่าวันนี้บ้าง
ทำไมเราถึง
ในการทำกิจกรรมนี้
เป็นรูปแบบการเรียนรู้สมัยใหม่เกณฑ์นักเรียนในสมัยก่อนถ้าครูสอน สอนให้พวกเรานั่งจำอย่างเดียวสอนท่องท่องท่องเราจำจำจำไปทำข้อสอบเนี่ยกับวิธีนี้อันไหนสนุกกว่า